ที่เขาแย่งกันให้ควักเลยปี63เนี่ยพี่ดูนะฮะ สวยๆเลยนี่ นะครับจากนารายณ์ด้วยนะครับเล่มนี้นะครับ เอาแบบไวๆเลยนะครับเอาแบ่งปัน 35,000 บาทนะครับไวไม่ไวก็ไม่เป็นไรนะพี่นะผ่อนได้อะไรได้นะครับเพราะว่านะครับ 35,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างตึงนะครับตึงสำหรับราคาแบบนั่นนะแต่ว่าถ้ามูลค่าของมีดเนี่ยไม่ตึงนะครับเพราะว่าบางทีเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยถึง 40,000 50,000 เลยทีเดียว นะฮะอันนี้นะครับ 35,000 บาทเนี่ยเป็นราคาที่ผมบวกเป็นเปอร์เซ็นต์จาก มีดที่ผมได้ต้นทุนมานะครับมือแรกก็บอกเลยว่าเขาได้มานะครับประมาณหมื่นหน่อยๆมั้งมือแรกนะ ไม่ใช่ตัวผมนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวผมนะครับเขาก็แบ่งผมมานะครับเอาจริงๆผมไม่มีประสบการณ์